คลิปนี้มาพบกับการรีวิว eloop E สามสิบสาม Power Bank ที่มีสายชาร์จในตัว สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว eloop E สามสิบสาม ตัวนี้ให้ดู ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวในเรื่องของการใช้งานว่า power bank ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นยังไง แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันตอบโจทย์ยังไงกับการที่เราจะต้องเสียเงินเพื่อที่จะซื้อ power bank ตัวนี้ แถมราคาเนี่ยยังจับต้องได้แล้วก็ถูกมากๆ คือราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มีสายชาร์จในตัวแบบนี้ ก็จะอยู่ในราคาที่ไม่เกิน สองร้อย บาท แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มราคามาอีกสัก สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ก็คือจะอยู่ที่ราคา สองร้อย นิดๆ สองร้อย กลางๆ ประมาณนั้น นี่คือ power bank ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาส่วนเรื่องของสเปคการใช้งานความจุเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า power bank ตัวนี้เป็นยังไง ซึ่ง power bank ตัวนี้ให้ความจุมาที่ หมื่น มิลลิแอมป์แล้วก็ให้การชาร์จไวอยู่ที่ สิบสอง วัตต์หรือ สองจุดสี่ เอ นั่นเอง ซึ่งจุดเด่นของ power bank ตัวนี้ก็คือเขามีสายชาร์จมาในตัวเลย จะอยู่ด้านหลังของตัว power bank แบบนี้ก็สามารถที่จะแกะออกมาแบบนี้ได้เลย ซึ่งพอร์ตที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบนี้ แล้วก็พอร์ต Lightning สอง พอร์ตด้วยกัน ซึ่งข้อดีของ power bank แบบนี้ก็คือใครที่ชอบหยิบ power bank แล้วลืมสายชาร์จบ่อยๆ power bank ตัวนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนั้นได้ เพราะว่าเขามีสายชาร์จในตัว แถมพอร์ตในการใช้งานก็ยังถือว่าครบ มีทั้ง Type C และ Lightning ซึ่งปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพอร์ต Type C แล้วก็ Lightning กัน แต่เรื่องของความจุ หมื่น มิลลิแอมป์ก็ถือว่าใช้งานได้ สองถึงสาม ครั้งต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเลย นี่จะเป็นจุดเด่นของ power bank ตัวนี้ แต่ power bank ตัวนี้เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่มีสายชาร์จในตัว รุ่นนั้นเนี่ยเขาจะมีราคาอยู่ที่ไม่เกิน สองร้อย บาท ประมาณร้อยปลายๆเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้ หรือถ้าช่วงที่มันลดจริงๆ มันก็จะถูกกว่านั้นลงมาอีก แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะแพงกว่าหน่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ก็คือเพิ่มตัวสายชาร์จเข้ามา ส่วนเรื่องสเปคในการจ่ายไฟหรือว่าความจุเนี่ยเท่ากัน ต่างกันแค่สายชาร์จ ราคาก็จะต่างกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทประมาณนั้น ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะชอบแบบไหนก็คืออาจจะชอบแบบไม่มีสายชาร์จก็ได้ หรือจะชอบแบบมีสายชาร์จก็ตัดสินใจเอาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยู่ หรือว่ากำลังมองหา power bank ที่มีราคาถูก แล้วก็ให้การจ่ายไฟที่ดีความจุกำลังดี สามารถที่จะชาร์จได้ สองถึงสาม ครั้งต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง power bank ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสเปคคร่าวๆ มาต่อกันที่เรื่องของการจ่ายไฟก็คือ power bank ตัวนี้นอกจากจะมี สอง รุ่นแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาจะจ่ายไฟพร้อมกันได้ถึง สี่ อุปกรณ์ แต่ว่าแบตน่าจะหมดเร็วถ้าเกิดว่าจะใช้พร้อมกัน สี่ เครื่อง เพราะว่ามันต้องหารพลังงานกัน แล้วก็เรื่องของการจ่ายไฟอีก มันจะมีเรื่องของการสูญเสียประจุในการจ่ายไฟ ยิ่งจ่ายไฟหลาย ๆ เครื่องเนี่ยมันก็จะยิ่งหมดเร็ว แล้วก็ หมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยมันอาจจะชาร์จได้เพียงแค่ครั้งครั้งนิด ๆ แค่นั้น หรืออาจจะไม่เต็มร้อยทั้ง สี่ เครื่องเลย ซึ่งถ้าถามว่าการจ่ายไฟทั้ง สี่ ช่องจะจ่ายยังไง ก็จะมี สอง ช่องตรงพอร์ต ยู เอส บี เอ ตรงนี้ แล้วก็สายชาร์จที่เขาติดมาในเครื่องก็สามารถที่จะจ่ายไฟออกได้ถึง สี่ ช่องเลย แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีสายชาร์จในตัวตัวนั้นก็จะจ่ายได้แค่ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนั่นเอง ซึ่งต่อมาเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนิดหน่อยตรงพอร์ตการใช้งานรอบๆตัวเครื่องเนี่ยว่าเขามีพอร์ตอะไรมาบ้างนอกจากสายชาร์จที่เขาติดมาให้ในรุ่นนี้ ก็จะมาเริ่มจากพอร์ตด้านข้างกันก่อน ซึ่งเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี พอร์ต Micro ยู เอส บี ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่รับไฟเข้าได้อย่างเดียว ซึ่งเขาจะรับไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์นั่นเอง ต่อมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงกลาง ซึ่งพอร์ตตัวนี้ก็จะรับไฟเข้าได้อย่างเดียวเช่นกัน ซึ่งจะรับไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง วัตต์ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี A สอง ช่องด้านข้างของตัวพอร์ต Type C เขาจะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง วัตต์เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตจ่ายไฟของตัว power bank ตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับพอร์ต micro ยู เอส บี ก็คือเขาจะเป็นปุ่ม power ซึ่งสามารถใช้กดดูสถานะของแบตเตอรี่ในตัว power bank ได้ เขาก็จะมี สี่ จุด ซึ่งการคำนวณก็ง่ายๆ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจาก สี่ จุดนี้ นี่ก็จะเป็นรอบๆตัวเครื่องของตัว power bank ตัวนี้นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องของการใช้งานของตัวผมเองที่ได้ไปใช้งานมาว่า power bank ตัวนี้นั้นเป็นยังไง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานส่วนตัวของผมเอง แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าการใช้งานเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า หรือว่ามันดียังไง แล้วก็มีข้อเสียยังไง ซึ่งอันนี้ผมก็จะเล่าจากสิ่งที่ผมได้เจอจริงๆ จะเป็นการใช้งานส่วนตัวเลย ซึ่ง power bank ตัวนี้เนี่ยผมได้มาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ได้ลองเอาไปใช้งานมา ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักของ power bank ตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีเลย คือ หมื่น มิลลิแอมป์เนี่ย คือ หมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยน้ำหนักเขาเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักที่มากเลย ด้วยดีไซน์ที่เป็นทรงแบนๆจะคล้ายๆกับมือถือเครื่องหนึ่งทำให้พอเทียบกับมือถือเนี่ยน้ำหนักมันจะใกล้เคียงกับมือถือมากๆ ความบางจะใกล้เคียงกันมาก แล้วก็ความกว้างจะใกล้เคียงกันเช่นเดียวกัน แถมน้ำหนักการจับถือเดี๋ยวผมลองจับดูนะ น้ำหนักการจับถือ เอาง่ายๆคือ iPhone ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันหนักกว่า power bank ตัวนี้นะ ก็เท่ากับว่า power bank ตัวนี้มันจะพกพาได้เหมือนมือถือเลย คือเราสามารถที่จะหยิบใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋าสะพาย หรือจะถือไปเลยก็ได้ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันใกล้เคียงกับมือถือมากๆ เอาจริงๆมันเบากว่ามือถือด้วยซ้ำไปสำหรับ power bank ตัวนี้นะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อดีในเรื่องของการพกพานั่นเอง ต่อมามาดูเรื่องของการใช้งาน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆกับคนที่ชอบลืมสายชาร์จเวลาพก power bank บางทีนี่รีบๆหยิบแค่ power bank ไปแล้วก็ลืมสายชาร์จไว้ พอเอาออกไปเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้ เท่ากับว่าเราออกไปเนี่ยก็เหมือนไม่ได้เอาออกไปนั่นเอง แต่ว่า power bank ตัวนี้ก็เข้ามาแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ส่วนตัวผมเองผมชอบมากๆ เพราะว่าบางทีก็รีบ เวลาออกไปข้างนอกก็รีบหยิบไปแล้วก็ลืมสายชาร์จแบบนี้ power bank ตัวนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้ดีเลย คือพอหยิบออกไปเขามีสายชาร์จในตัว มันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลย เราก็ไม่ต้องมาพะวงอีกเลยว่าเฮ้ยพอเวลารีบๆแล้วเนี่ยเราหยิบ power bank ออกมาแล้วเราลืมสายชาร์จตัวนี้ก็คือจบเลย แต่ทีนี้มันมีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสีย ซึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเจอเลยคือบางทีเนี่ยเวลาชาร์จชาร์จไปเนี่ยบางทีเขาจะตัดการชาร์จไปเอง ซึ่งบางครั้งพอเราถอดสายแล้วออกมาเสียบใหม่ มันก็จะเสียบได้บ้างในบางครั้ง แต่บางครั้งเนี่ยเวลามันตัดการทำงานไปเองแล้วผมถอดออกมาเสียบใหม่ บางทีมันไม่ติด แล้วมันก็คือกดปุ่ม power ก็ไม่ติดเลยก็มี ซึ่งวิธีแก้ของผมจากที่ผมลองไปหาวิธีแก้มา แล้วก็ลอง test กับตัวเองเนี่ยก็คือวิธีแก้คือเราต้องไปหาสายชาร์จที่มีไฟเนี่ยมาจิ้มตรงพอร์ตชาร์จพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต micro ยู เอส บี หรือว่า ยู เอส บี Type C คือเสียบให้มันแบบเหมือนแบบตื่นตัวขึ้นมาเอง ซึ่งปุ่ม power เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ซึ่งผมก็เอามาเสียบเพื่อให้มันเออมีไฟติดขึ้นมา แล้วมันก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบปกติ อันนี้คือมันมันเป็นปัญหานิดหนึ่งตรงที่พอเราเอาไปเสียบใช้งานแล้วเนี่ยบางทีมันตัดไปเอง แล้วเราไม่สามารถที่จะเสียบใช้งานได้อีกเลย นอกจากว่าวิธีแก้ที่ผม test กับตัวเองต้องหาสายชาร์จที่เสียบไฟแล้วก็เอามาเสียบชาร์จใหม่ให้มันติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆแบตมันไม่ได้หมดนะแต่เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของการคำนวณการจ่ายไฟหรือว่าการตัดไฟนั่นเอง คือบางทีมันตัดไปเองแล้วมันก็เสียบใช้งานไม่ได้อีกเลย ซึ่งวิธีแก้ของผมก็คือการเอา สายชาร์จมาเสียบแล้วก็ชาร์จเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันติดหลังจากนั้นก็มันก็ใช้งานได้ปกติ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นนานๆครั้งนะแต่ว่าบางทีผมออกไปข้างนอกแล้วก็มีปัญหานี้เหมือนกันก็คือชาร์จชาร์จอยู่แล้วดับไปเองตัดไปเอง อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาในการใช้งาน แต่ว่าวิธีแก้ของผมก็คืออาจจะต้องไปหาสายชาร์จที่อื่น หรือถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกเนี่ยบางทีก็คือไม่ได้ชาร์จเลยก็คือต้องกะแบตมือถือเอาเองว่าต้องเผื่อให้มันเหลือใช้งานได้ทั้งวัน ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกทั้งวันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมไปเจอ ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผมเอง อันนี้ก็จะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นส่วนตัวนะที่ผมเจอมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วไม่เจอไม่มีปัญหา อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไป แต่ถ้าหากว่าใครที่ซื้อไปแล้วแล้วยังมีประกันหลงเหลืออยู่ ก็สามารถติดต่อเคลมกับร้านค้า หรือทางบริษัทได้ แต่ถ้าสินค้าเลยการรับประกันไปแล้ว ก็สามารถใช้วิธีที่ผมแนะนำไปได้ แต่ถามว่าภาพรวมของมันเนี่ยดีไหมมันดีแน่นอนเพราะว่ามีน้ำหนักเบาพกพาง่ายแล้วก็ความจุกำลังพอดีชาร์จได้ประมาณ สอง ครั้ง ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนเรื่องความเร็วในการชาร์จก็ถือว่าทำได้ดี สิบสอง วัตต์กับมือถือที่ผมใช้งานอยู่ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยการชาร์จถือว่าเร็วประมาณหนึ่งเลย แต่ถ้าให้สรุปภาพรวมของมันก็ถือว่าเป็น power bank ที่คุ้มค่าคุ้มราคาตัวหนึ่ง เพราะว่าราคาจับต้องได้ร้อยกว่าๆถึง สองร้อย นิดๆเท่านั้นเองสำหรับผมผมถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบลืมสายชาร์จเวลาหยิบ power bank ออกไปตัวนี้ก็ถือว่าเข้ามาแก้ปัญหาได้ดีเลยสำหรับตัวผมการใช้งานก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียประมาณนี้เลยที่ผมได้ไปใช้งานแล้วก็เจอมา และนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของตัว power bank ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้า หรือว่ากำลังมองหา power bank ที่มีราคาถูก แต่ว่ามีความจุที่กำลังพอดีพกพาง่าย power bank ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำอีกเช่นเดียวกัน มีทั้งแบบมีสายและไม่มีสายนะครับ ก็ถ้าสนใจสินค้าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ด้วยสำหรับพิกัดการสั่งซื้อถ้าเกิดว่าสนใจก็ตามไปกดได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลย และสุดท้ายก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม และคลิปหน้าผมจะมารีวิวสินค้าไหนอีกก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ